รอกผมพังเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อยู่ๆก็หมุนไม่เข้า
เอาแล้วไงอ่ะเอาอะไรอ่ะ
อยากได้รอก
รอกมารอกเหรอ มีงบเท่าไหร่
มีพันเดียวครับ
หยดน้ำ เออ
ทำไมเฮียไม่เอารถไปเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยครับผม
โอ้โห ขยับรถซะด้วย อ้าว ถือไว้ก่อน นี่ครับผม โอ ทู Devil นะครับผม นี่เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกัน ดูเซ โอ้โห มีโฟมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ไว้ก่อน นี่นะครับ เป็น โอ ทู Devil นะครับผม ตัวนี้รอบ เจ็ดจุดสอง นะครับ ดำดุเลยครับ นี่ ได้ขาแต่งด้วยนะ ขาเป็นคาร์บอนด้วย โอ้โห เบรก แปด กิโล เออ แบริ่ง หก ตัว